ต่อตอดเดเฮ็ดไดแม่ ซูเปอร์ไวเซอร์ก็มาถามว่าต่อตอดให้ทำยังไง คือซูเปอร์ไวเซอร์เขาจะเป็นคนขี้เกรงใจคนอื่น แล้วก็คิดว่าการที่ต่อตอดแล้วเขาเข้ามาห้องฉุกเฉินเป็นเรื่องที่แบบจะมาเบียดบังเวลาดูแล้วไม่ฉุกเฉิน อยากจะชี้แจงแล้วก็เรียนตรงนี้ไปเลยว่า ต่อตอด ต่อต่อย แตนต่อย ผึ้งต่อย เป็นอาการฉุกเฉิน เพราะเราไม่รู้เลยว่าเราแพ้ต่อ แพ้ผึ้ง แพ้แตนหรือเปล่า การที่เราอดทนไม่ได้จนถึงขั้นที่ต้องมาโรงพยาบาล นั่นหมายถึงมันมีความรุนแรงในระดับหนึ่งแล้ว อย่างน้อยสิ่งที่มันคุกคามที่สุดก็คือเรื่องของความเจ็บปวด โอ้ย ถ้าไผบ่เคยโดนต่อต่อย แตนต่อย ผึ้งต่อย สิบ่ฮู้เลยว่ามันเจ็บแฮงแฮงเด้สาว ฉะนั้นแล้วซูเปอร์ไวเซอร์ยิ่งเป็นคนที่ร่างกายบอบบางแล้วก็แพ้ต่างๆ ง่ายมาก สืบรู้มาว่าแม้แต่มดกัดก็ยังเป็นผื่น ดังนั้นแล้วเวลาที่ต่อตอด ผึ้งตอด แตนตอด สิ่งที่น่ากลัวที่สุดคืออาการแพ้แบบอะนาไฟแล็กติก นั่นหมายถึงแพ้แบบรุนแรง ซูเปอร์ไวเซอร์ขา มาโรงพยาบาลทำถูกแล้วค่ะ